สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 25 ธันวา ที่นี่ Copper Mountain ตื่นเต้นมาก ดูสิ สวยมาก ต้นไม้หิมะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าไม่มี snow ตกแล้วก็
ดีมากเลย
อากาศดีสุดๆ ใช่ไหมล่ะ Woodward Crew ยิวยิวโอ้ยิวเรา crew ของเราพร้อมมาตั้งแต่ 2 วันที่แล้วแล้ว warm มานานมาก ลองดูสิว่ามันจะเดือดแค่ไหน วันนี้เรามา collab กับ Snowboard Sense นะคะ
ลืมบอกไปเปลี่ยนชื่อ channel แล้ว
อ้าว เปลี่ยนไปแล้วเหรอชื่ออะไร
Let's get on board.
นี่สไตล์ครับผม วิดีโอไม่เคยโหลด
นี่เมื่อวานพี่
Run แรกของวันนี้นะคะ เป็น warm up run มันมาก snow นิ่ม ล้มแล้วไม่เจ็บ แต่ว่ามันจะยังมีเนินที่เขายังไม่ได้groom ก็คือยังไม่ได้ทำให้มันเรียบ มันก็จะมี snow ที่ยังขรุขระอยู่ ดังนั้นถ้าเวลาเราส่ง speed ไปเยอะๆเนี่ย เราห้ามเบรกทันที เพราะมันจะทำให้เราล้มเลย ดังนั้นเวลา land ปุ๊บเราต้องพุ่งไปข้างหน้านิดนึงแล้วเราค่อยชะลอลง มันจะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น เราจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวง่าย เดี๋ยวรอบนี้เราจะไป park เลย เดี๋ยวไปดูกัน park ก็จะเจ็บแค่ไหน Let's go.
Sorry, sorry. โอเค โอเค ใกล้ไปใกล้ไป
This morning we made a how to front flip.
They're gonna do the front flip today.
Do it.
They're gonna try it today.
Oh yeah, tag me. I want to see it if you guys do it.
Yeah, <laughs> let's go.
And then you just gotta commit. Close your eyes. <laughs> Yeah, don't do that. <laughs>
เกมเป็นไงบ้างเมื่อกี้ครับผมสัมภาษณ์หน่อยสิ
โอ้ ไม่รู้สึกอะไรเลย เห็นแค่ kicker แล้วรู้ตัวอีกทีก็ลงไปทะเลาะกับ snow บนพื้น <laughs> แต่ไม่เห็นท่าตัวเองนะคือต้องดูอะคนที่เวลาฝึกอะไรแบบเนี้ยจะต้องมีคนถ่ายเอาไว้ มันจะมีประโยชน์มันจะช่วยมากเวลาจะได้ดูท่าจะได้รู้ว่าเราอะทำผิดพลาดตรงไหนเพราะว่าตัวเราอะ feeling กับภาพที่มันเห็นออกมา มันไม่เหมือนกัน เฮ้ย ลองไว้เรื่อยๆตรงนี้ก็ยังมี